ลุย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 นายอำเภอลาบราดอร์
ตอนแอนทีนี่จอมสะอึก พวกเธอทำทุกภารกิจล้มเหลวหมดอ้าวไร้ประโยชน์อ้าวโอ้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 แอนทีนี่
เทลพิว
โอ้ใช่แล้วเรายังมีแอนทีนี่ใครอยากไปทำภารกิจกับเธอ
เทลพิว
โอเคงั้นเธอ
โอเค เทลพิวเทลพิว
เด็กน้อยจะไปทำอะไรได้ ว้าวไม่อยากรู้ว่าเธอแข็งแรง <laughs> มีเธอก็ไม่ต้องห่วงเรื่องตำรวจแล้ว
เทลพิว
อ้าวแอนทีนี่เธออยู่ไหน
ว้าวกลิ่นหอมจังกินข้าวกันอ่ะ เออ อืม อ่าอ่ะน้ำอืม เออนั่นแอนทีนี่
งั้นแอนเทลก็คงอยู่ใกล้ๆนี้แน่ โอ้ เอ้ยหนูกินช้าลงหน่อยหากกินเร็วจะสำลักนะ
เทลพิว
สะอึกได้แรงสุด
ๆบะหมี่เย็นโอ้ โอ้โอ้โอ้ อย่าหยุดเถอะได้โปรดอย่าสะอึกอีกเลย
เกิดอะไรขึ้น ว้าว โอ้แอนทีนี่อยู่นี่เอง
เทลพี่
ๆเออ เออ
เราต้องช่วยเธอให้หยุดสะอึกอะ
แอนทีนี่ทำตามฉันหายใจเข้าลึกๆเออกลั้นเอาไว้ กลั้นเอาไว้อีกนิด ใช่แล้ว
เออเหมือนตึบเห็นดาวเลยเออ
เออ เออดูเหมือนมันไม่ได้ผลน่ะ
โอ้โอ้โอ้ โอ้ ฉันต้องทำให้เธอหยุดสะอึกก่อนแล้วค่อยทำภารกิจ แอนทีนี่ลองหมุนตัวแบบนี้สิ เร็วขึ้นใช่แล้วทำต่อไปเร็ว หยุดสะอึกแล้วใช่ไหม
แอนทีนี่
ไม่เป็นไรพวกเราเอง
ดูสิหลอกให้ตกใจได้ผลแหละ
ต้องหาไอเดียใหม่ใช่แล้ว แอนทีนี่ฉันรู้แล้วดื่มน้ำเยอะๆจะได้หายสะอึก
ตำรวจ
เอาแอนเทลหยุดอยู่ตรงนั้น
เทลเพียว
ดี
มากแอนทีนี่ ไม่นะ ฉันอยู่ไหนอ้าสถานีตำรวจเหรอ
แอนเทลเธอถูกจับแล้ว
มันเป็นความผิดของแอนทีนี่
อ๋อ ค่ะเพียว
มาจดบันทึกข้อคิดแสนสนุกกับนายอำเภอลาบราดอร์กันเถอะ เด็กๆเธอควรจะกินช้าๆและเคี้ยวอาหารให้ละเอียด มันจะช่วยให้ย่อยอาหารได้ดีขึ้นและป้องกันอาการสะอึกหรือปวดท้อง และข้อดีอีกอย่างของการกินช้าๆคือเธอจะได้ลิ้มรสและเพลิดเพลินกับรสชาติแสนอร่อยของอาหารยังไงล่ะดังนั้นอย่ารีบเร่งเวลากิน
ห้อง